นี่เราจะมาเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างแก้ว fellow 12 ออนซ์ 355 ml นะครับรุ่น carter ตัวนี้จะต่างกันยังไง ระหว่างของปลอมกับของแท้นะครับ เริ่มจากภายนอกฝาสีเขียวคือของแท้นะครับ ก็จะมีโลโก้ fellow นะครับ ตรงขอบนะครับ ผมไม่แน่ใจกล้องจับได้ไหม แต่งานความละเอียดของงานความเนี้ยบของงานก็จะต่างกันอย่างชัดเจน นี่ก็จะเห็นสันขอบนะครับ ส่วนของ fellow นี่ก็จะมนไปเลยนะครับ แล้วก็ของปลอมมือถูๆดูก็จะเห็นตำหนิ นะฮะเช่นตรงนี้ กล้องจับได้ไหม แล้วก็รอยพลาสติก ที่มันไม่เนียบนะครับ ด้านนอกแล้วดูใกล้ๆลองดูฮะ ดูความแตกต่าง ความคมชัดของฟอนต์ ความสม่ำเสมอของตัวอักษรนะครับ แล้วก็การ เลเซอร์ลงไป นะฮะ เปิดฝามา อันนี้ของ เลียนแบบนะครับ ข้างบนเป็นของแท้นะครับ เปรียบเทียบกัน งานพลาสติก นี่ของแท้จะเป็นเซรามิกนะครับตามสเปค นี่ของก๊อปปี้ จะเป็นสแตนเลสสตีล ชัดเจนนะครับ โอเค รวมๆดูปากขอบนะครับ ซึ่งของแท้ก็จับแล้วคุณภาพดีกว่าเยอะนะครับ สังเกตที่ขอบ และสังเกตที่ขอบ เห็นไหม ไงก็สนับสนุนของแท้กันนะครับนะฮะของปลอมนี่ก็ซื้อมาศึกษานะครับ วัสดุอะไรก็ เทียบกับของแท้ไม่ได้เลยนะครับ มั่นใจในแบรนด์นะครับ เราก็มั่นใจความปลอดภัย ก็ฟังก์ชันการใช้งานที่เป็นเซรามิกข้างใน แล้วความเนี้ยบต่างๆ ในการจับถือนะครับ ก็แนะนำของแท้นะครับ ส่วนตัวที่ PITCH Coffee ก็มี fellow หลายรุ่นนะครับ ถ้าใครอยากสัมผัสประสบการณ์จาก fellow ของแท้นะครับ ก็มาที่ PITCH Coffee นะครับ เรามีหลากหลาย รูปแบบให้ท่านได้ จับได้ชมมานั่งพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับ โอเคนะครับ PITCH Coffee พัทยาสาย3ยินดีต้อนรับนะครับ สวัสดีครับ